วิธีการใช้นะคะ เราจะใช้ในส่วนของบีบเนื้อครีมเข้ามาเท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะ ผสมน้ำนิดหน่อย เพราะว่าเนื้อครีมค่ะเข้มข้นมากๆเลย ทา จุดที่เบาบางก่อนนะคะ คือจะเป็นตัวถุงใต้ตา แล้วก็ริ้วรอยตีนกาของเราฝั่งนี้นะคะ โอเค แตะเบาๆนะคะ และตัวร่องลึกตรงนี้ค่ะ สามารถทาได้ด้วยนะคะ ผิวเราจะเรียบเนียนขึ้นด้วย สามารถยกกระชับขึ้นแบบนี้ได้ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวริ้วรอยถุงใต้ตาของพี่ฉัตรนะคะ จะค่อยๆดีขึ้น